สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเสียสีผ้าไปตามแนวทาง เลขหลักสิบล่างหนูน้ำเนาะ
ครับผม
ค่ะหนูน้ำค่ะ อ่า บ่ได้ตามจักงวดแล้วเท่า
โอ้
สองสามงวดแล้วดิเนาะ
แม่นน่าจะสามงวดได้แล้วน้ำเชีย
ค่ะ
เด็กลาง
เลขล่างค่ะท่านผู้ชม พอดี เอฟ ซี ใจดีน้ำเชียเพิ่นส่งมาให้เบิ่งค่ะ หลักสิบล่างเนาะ
แม่น หลักสิบล่างเพิ่นเริ่มเดินแล้วครับผม
ค่ะ แมนเห็น เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าเริ่มเดินแล้วค่ะเริ่มเข้าแล้ว
แม่น
ค่ะ เอาขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีที่เพิ่นส่งข้อมูลให้เนาะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณตัวเลขของหนูน้ำทิพย์เนาะ
ครับ
ค่ะ หลักสิบล่าง ค่ะ หลักสิบล่างคลิปนี้น้ำเสียก็จะเอาไปเทียบชนแม่สีนวลให้ เอฟ ซี เบิ่งพร้อม
แม่นน่าสนใจได้อครับผม
แม่นค่ะเพราะว่าหลักสิบล่างแม่สีนวลงวดว่างหันน้ำเสียนำมาลงกะเข่าสองเนาะ
ครับ
ค่ะซึ่ง เอฟ ซี เพิ่นกะ กอติดอยู่
ครับแม่น
ค่ะ เอ่อแม่สีนวลหลักสิบล่างแม่นค่ะ แล้วก็ หลักหน่วยบนค่ะเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะไปตามแม่อีกเทียหนึ่งค่ะพรุ่งนี้พ่อชลบุรีเด้อค่ะเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะลงให้
ครับ
เอฟ ซี ค่ะ เอ่อ เอฟ ซี ถามเขาพอท่อมา เอ่อ
พอท่อ ก็ เพิ่นเพิ่นวางเนี่ยน้ำเจีย
อันข่อยยังบ่ทันได้โทรไปถามพ่ออยู่ เดี๋ยวข่อยจะ ลองโทรไปถามพ่อกันเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็เงียบไปเด้ค่ะหรือว่าเพิ่นจะยากงานก็บ่จักค่ะ สิลองโทรไปถามพ่อเบิ่งอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ เอาไปเบิ่งเอ่อ แนวทางหนูน้ำกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมหนูน้ำ เอฟ ซี ใจดีเพิ่นส่งมาให้เนาะ
ครับผม
ค่ะเลขหลักสิบลางหนูน้ำเพิ่นได้งวดนี้ก็คือแปดสองสามค่ะหลักสิบล่างแปดสองสามงวดว่าหันน้ำเชี่ยบ่ได้ลงให้เด้อค่ะ งวดว่าหันเพิ่นได้
สองหกเจ็ด
สองหกเจ็ดค่ะเอา
เขาหลักสิบ
มันโฟกัสบ่นั่นหึ เข้าสองเนาะ
แม่น
ค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นไปนี่เป็นหลักหน่วย
ก็เท่ากับว่ารุดเนาะสองหกเจ็ดเพิ่นไปหลักหน่วย
แม่น
แต่ว่าเท่าน้ำเชี่ยก็อยากได้แบบนี้เด้ คันรุดก็เอาเอามาจังซี่แม่เฒ่า
แม่น
เนาะ
ครับ
ค่ะ เพื่อ เอฟ ซี จะได้เบิ่งว่างวดนั้นเพิ่นหลุดตัวนี้งวดต่อมาเพิ่นสิเข้าประมาณ สองสาม งวดจังซี่นะ
ครับ
จะไปหลุดงวดหนึ่งค่ะที่น้ำเชี่ยเฮ็ดนี่ล่ะค่ะเพิ่นส่งมาให้ เอา เฒ่าเบิ่งงวดว่าหันเด้อ หนูน้ำเพิ่นได้อัน สองหกเจ็ดเป็นบ่
แม่น
ค่ะสองหกเจ็ด
คุณแม่ศรีนวล
ค่ะ
ได้หนึ่งสองห้า
เบิ่งหลักสิบเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีแม่เพิ่นได้หนึ่งสองห้า
ชนกันที่สอง
งวดนี้เท่า
วันนี้ลงไปแล้ว แม่ศรีนวลชนกันสองตัววันนี้
อืม
แปดกับสอง
แต่ว่าสองนี่ แม่ศรีนวลเพิ่นบ่เอาเด้ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดไปตามสูตร
อ๋อที่สัมผัสบ่
แม่นสองนี่ เอฟ ซี ก็รู้ว่าเลขล่างบวกกันช่วงนี้อยู่อยู่เด้อค่ะ
สองอันสองศูนย์เนาะ
ค่ะกระดับสอง
ก็คือดับสอง
ค่ะ เอาอยู่อยู่ค่ะช่วงนี้บ่บ่หลุด ถือว่าเลขดับค่ะ หรือว่าเฮาเว้าดูอาจจะมางวดนี้เนาะเฒ่า
กันไว้นำก็ดีครับพี่น้อง
อืม
แต่ว่าก็เน้นไปที่แปดละไป
เดี๋ยวให้
ชนแปด
เอฟ ซี เบิ่งใหม่เด้อค่ะ ให้ เอฟ ซี เบิ่งใหม่ เอามาเทียบชนให้เพิ่นได้รักแล้วเพิ่นก็สบายนะงวดว่าหันหนูน้ำเพิ่นได้
ล่าสุด สองหกเจ็ด
สองหกเจ็ดนี่ค่ะ
เลขออกสองศูนย์
หลักสิบเด้อค่ะบาดนี้มันมาชนกันกับแม่สีนวล
ครับ
ส้นสองงวดว่าหันชนกันตัวเดียวบ่เท่า
งวดนี้ ชนสองตัวเดียว
อ่างวดนี้
ชนสองตัวแปดกับสอง
ค่ะ
หลักสิบชนกัน
แต่ว่าแม่เพิ่นมักแปดเด้นี่ค่ะ
เก้าบ่ส้นเนาะ
เก้าบ่ชน
ก็สิแปดละบาทนี่เอา
แต่ว่าเลขชนกันนี่มีเปอร์เซ็นต์เอาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปกลายครึ่งอยู่
ครับเสียใจได้จักหน่อย
<laughs> อีหลีเฮาเฮ็ดมาแล้วเถาะเฮาเลยแบบว่าคือลบมาจังซี่นะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเทียบชนให้ เอฟ ซี เบิ่งค่ะพรุ่งนี้เจอกันพ่อชลบุรีเนาะ
ครับ
ค่ะพรุ่งนี้เจอกันพ่อชลบุรีถูกแล้วไม่ต้องถามหาเพิ่นสิให้อยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิให้อยู่ค่ะเพิ่นก็เห็นคอมเมนต์แล้วค่ะเพิ่นก็ชื่นใจแล้ว เอฟ ซี ก็กลับขึ้นมาแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะหลังจากเพิ่นเมื่อยหลายเนาะค่ะ <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะท่านผู้ชมมันมักแล้วค่ะมันติดแล้ว
ครับ
เจ้าของช่องกะคักบ่เจ้า
ครับคือกันครับผมสู้กันต่อครับพี่น้อง
ก็ได้ยามบ่ได้ก็คือบ่ได้เนาะค่ะหลักสิบหนูน้ำค่ะเอามาเทียบชนแม่สีนวลเพราะว่าแม่เพิ่นก็เข้าว่างหันน้ำเชี่ยก็ได้ลงค่ะเดี๋ยวเลขหลักหน่วยบนน้ำเชี่ยจะไปตามแม่อีกเทื่อนึงเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นเข้าสองงวดว่างหันค่ะสองบนสองล่างงวดนี่งวดงวดว่างหันค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้ว
แม่นครับผม
ค่ะงวดว่าหันชนกันกับแม่สีนวลก็คือสอง
ครับ
ค่ะงวดนี้ชนกันสองตัว
ส้นสองตัว
ก็คือ
แปดกับสองเด้อครับผมแปดกับสอง
ค่ะ แต่ว่าสองนี่ เอฟ ซี กะรู้ดีเนาะค่ะว่าเป็นเลขล่างบวกกันก็คือเลขดับ
ครับ
ซึ่งเลขบ่มานะคะท่านผู้ชม
เนี่ยอันนี้ก็คือว่ากันตามสูตรเนาะครับผลงานกับช่วงนี้ก็ถือว่าดับอยู่นะครับผม
ค่ะ ค่ะ เอาอยู่เด้อ
เลขล่างบวกกันครับ
เนาะ
สูตรนี้ก็โอ้โด่งดังมากช่วงหนึ่งก็เอาบ่อยู่
ค่ะ
<laughs> ครับ
แต่ว่าช่วงเอาอยู่ก็เดินดีเด้ค่ะ
แม่น
คือสองนี่แม่สีนวลเพิ่นก็เอามาเพราะว่าเว้าไปตามสูตรเนาะ
ครับ
ค่ะแม่เพิ่นบ่มักเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมสองนี่ค่ะเพิ่นถึงเน้นให้เหลือแต่แปดกับเก้าล่าง
แม่น
ค่ะแต่ว่าแม่เพิ่นมักแปดค่ะพอดีงวดนี้ไปชนกันกับหนูน้ำก็คือแปด
แปด
กับสอง
แปดกับสอง
ค่ะงวดว่าหันชนกันตัวเดียวคือสอง
ครับ
ค่ะหลักสิบล่างเด้อค่ะหลักสิบล่างได้หลักสิบล่างมาแม่นๆอ่าอย่าให้เกินสามตัวเนาะ
ครับผม
เต็มที่แล้วค่ะที่ เอฟ ซี เพิ่นขอค่ะอย่าให้เกินสามตัวถ้าหลายกว่านั้นก็บางอ่าท่านจังซี่ เอฟ ซี เพิ่นก็ตัดเก่งบางท่านเพิ่นก็บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะ
ครับ
ค่ะบ่มีเวลาเอาตัวแม่นๆมาเลย <laughs> ก็พยายามอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมก็พยายามอยู่
ถือว่า คลิปนี้เนาะเป็นหลักสิบแล้ว
ค่ะ
มาหาหลักหน่วยครับพี่น้องบัดนี้ครับ
หลักหน่วยเห็นบ่เฒ่า
แม่น
ค่ะเอาหลักหน่วยนี่ก็สิเป็นมื้ออื่นตัวเนาะ
ครับผม
ค่ะหลักหน่วยให้ไปเฮ็ดการบ้านอีกเกินค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ให้ไปเฮ็ดการบ้านเบิ่งก่อนเบิ่งว่าเพิ่นชนกันจักงวดแล้วทั้งหลักหน่วยทั้งหลักสิบจั่งซี้เราจะค่อยนำเสนอได้
ครับต้องมีข้อมูลแบบยาวๆจักหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เต็มที่จักอ่ะสามงวดไป
ครับสามงวดต่อเนื่อง
ค่ะ อย่าสี่หางวดเถินเพิ่นเฮาสิลงเพิ่นเป็นรายต่างเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเฮ็ดคลิปมานี่เห็นจริงค่ะท่านผู้ชม
เห็นจริง เห็นจริงเลยครับผม
เห็นจริงเซียนก็เฮ็ดคักเนาะ
ครับ
ค่ะอาจารย์ทุกท่านค่ะท่านผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางของหนูน้ำหลักสิบล่างค่ะเทียบชนหลักสิบแม่สีนวลชนกันที่
แปดกับสองครับผม
แปดกับสองค่ะแม่สีนวลเพิ่นให้น้ำหนักไปที่แปดค่ะไปที่แปดค่ะท่านผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ